เจมส์ศักดิ์ แสงทอง
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยแสงทองครับ
ก็อยู่ที่ปทุมที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อม
เพื่อนๆ พี่ๆ ในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
16 ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
170 ได้
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้
55 56
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดกันเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอยอดกัน วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธกันเวทีเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่แหละ
วันนั้นต่อยใคร
เพชรมรกต
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะ
ยก 5
น็อกเหรอ วันนั้นเวทเท่าไหร่
112 ครับ
112 วันนี้ต่อย 113 เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินอยู่ปอนด์จุด 4
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง ครับ วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุม อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่แน่นอน
วันนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ